สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่โม้มั๊ยเนี่ย วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งลงไปในหน้าประวัติศาสตร์ที่มืดมิดที่สุดบทหนึ่งของมนุษยชาติ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ธรรมดา แต่มันคือบทเรียนอันแสนเจ็บปวด ที่มนุษย์เราต้องจดจำไว้ตลอดไป หากคุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงอันน่าตกตะลึง และรับรู้เรื่องราวที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน ผมขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ความจริงนี้ ด้วยการกดไลค์วิดีโอนี้ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ และคนที่คุณรักได้ตระหนักถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้น และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดปุ่มติดตาม พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้คุณพลาดทุกเรื่องราวเข้มข้น ความรู้ลึก และประเด็นสำคัญ ที่เราจะนำมาสืบให้คุณก่อนใครในทุกสัปดาห์ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้ คือความจริงที่ถูกเก็บงำมานาน เกี่ยวกับหน่วย 731 หน่วยวิจัยลับของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น ที่ได้กระทำการทดลองอันโหดร้ายทารุณกับมนุษย์อย่างไม่น่าเชื่อในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 จุดกำเนิดของความมืดมิด หน่วย 731 ถือกำเนิดขึ้นได้อย่างไร ในช่วงทศวรรษที่ 1930 โลกกำลังตกอยู่ในภาวะตึงเครียด สงครามกำลังคุกรุ่น และญี่ปุ่นก็กำลังเดินหน้าขยายอิทธิพลในเอเชียอย่างก้าวร้าว การรุกรานแมนจูเรียของญี่ปุ่นในปี 1931 และการก่อตั้งรัฐฮุนเฉิดแมนจูกัว ได้ปูทางไปสู่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์การแพทย์ นั่นคือหน่วย 731 ซึ่งถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการในปี 1936 ที่เมืองผิงฟาง ใกล้กับเมืองฮาร์บิน ในมณฑลเหหลงเจียงทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน เบื้องหลังการก่อตั้งหน่วยนี้คือความเชื่อว่าอาวุธชีวภาพ คืออาวุธชิ้นสุดท้าย หรืออาวุธที่สมบูรณ์แบบ ที่จะช่วยให้ญี่ปุ่นคว้าชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้อย่างเด็ดขาด พวกเขาเชื่อว่าอาวุธเคมีและชีวภาพสามารถทำลายล้างขวัญกำลังใจของศัตรู และทำให้กองทัพคู่ต่อสู้ไม่สามารถต่อสู้ได้ ความคิดนี้ฝังรากลึกในปรัชญาทางการทหารของญี่ปุ่น ที่มองว่าการพิชิตอำนาจเหนือชาติอื่น ๆ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับความอยู่รอดของจักรวรรดิ บุคคลสำคัญผู้เป็นมันสมองเบื้องหลังหน่วย 731 คือพลโทชิโร่ อิชิอิ นักจุลวิทยาผู้ทะเยอทะยานและไร้ซึ่งศีลธรรม เขาเป็นผู้มีวิสัยทัศน์อันมืดมิดในการนำวิทยาศาสตร์มาใช้เพื่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อิชิอิเชื่อว่าอาวุธเชื้อโรคสามารถแพร่กระจายได้รวดเร็วและเงียบเชียบ สร้างความเสียหายอย่างมหาศาล โดยไม่ต้องใช้กระสุนหรือระเบิดจำนวนมาก เขาทุ่มเทชีวิตให้กับการวิจัยนี้ และได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทัพอย่างไม่จำกัด โรงงานวิจัยลับในผิงฟางถูกออกแบบให้เป็นเมืองขนาดย่อม มีโรงเรือนเพาะเลี้ยงเชื้อโรค ห้องปฏิบัติการขนาดใหญ่ โรงไฟฟ้า เตาเผาศพ และแม้แต่เรือนจำสำหรับเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย ทั้งหมดนี้ถูกปกปิดอย่างมิดชิดภายใต้ชื่อบังหน้าว่า หน่วยงานป้องกันโรคระบาดและน้ำสะอาดของกองทัพควันตง เพื่ออำพรางกิจกรรมที่แท้จริง ภายใต้ร่มเงาของชื่อที่ดูเหมือนจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ หน่วย 731 ได้รวบรวมบุคลากรจำนวนมาก ตั้งแต่นักวิทยาศาสตร์ แพทย์ พยาบาล ไปจนถึงบุคลากรทางการทหารและช่างเทคนิค ทั้งหมดนี้ทำงานภายใต้คำสั่งที่ต้องเก็บความลับสูงสุด ใครก็ตามที่พยายามจะเปิดเผยความจริง จะต้องถูกกำจัดทันที ความลับที่ถูกเก็บงำไว้อย่างแน่นหนาทำให้โลกภายนอกไม่ได้รับรู้ถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นภายในกำแพงแห่งนี้เป็นเวลานานหลายปี มารุตะ เหยื่อผู้ถูกลดทอนความเป็นมนุษย์ หัวใจสำคัญของการทดลองในหน่วย 731 คือการใช้มารุตะ คำนี้มีความหมายตรงตัวว่าท่อนไม้หรือสูง การเรียกเหยื่อด้วยคำนี้ไม่ได้เพียงแค่คำเรียกขาน แต่มันคือการจงใจลดทอนความเป็นมนุษย์ของพวกเขาทำให้ผู้กระทำการทดลองมองเหยื่อเป็นเพียงวัตถุ ไม่มีชีวิตจิตใจ ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีสิทธิ์ใด ๆ ทั้งสิ้น เพื่อที่พวกเขาจะสามารถกระทำการอันโหดร้ายได้อย่างไร้ซึ่งความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เหยื่อของหน่วย 731 มาจากหลากหลายเชื้อชาติและสถานะ ส่วนใหญ่เป็นเชลยศึกและพลเรือนชาวจีน รัสเซีย เกาหลี และมองโกเลียที่ถูกจับกุมจากข้อหาต่างๆ เช่น การต่อต้านญี่ปุ่น การเป็นสายศึก หรือแม้แต่แค่ถูกสงสัย การจับกุมมักจะเกิดขึ้นอย่างลับๆ โดยหน่วยเขากล่าวหรือทหารญี่ปุ่น ไม่มีการพิจารณาคดีใด ๆ เหยื่อจะถูกนำตัวมาที่ผิงฟางโดยที่ไม่มีใครในโลกภายนอกรู้ชะตากรรมของพวกเขา สภาพความเป็นอยู่ในเรือนจำของหน่วย 731 นั้นเลวร้ายอย่างที่สุด นักโทษถูกกักขังในห้องขังสกปรก แออัด และปราศจากสุขอนามัยที่ดีเยี่ยม พวกเขาได้รับอาหารเพียงเล็กน้อย และอยู่ในความหวาดกลัวตลอดเวลา เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของตนเองที่จะถูกนำไปทดลอง มีเรื่องเล่าไว้ว่า บางครั้งเมื่อมีนักโทษใหม่เข้ามา นักโทษเก่าจะพยายามมองข้ามพวกเขา ราวกับไม่อยากผูกพัน เพราะรู้ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนในที่นี้มีชะตากรรมเดียวกัน นั่นคือการถูกนำไปใช้ในการทดลองจนกว่าจะเสียชีวิตลงได้ การทดลองอันแสนโหดร้าย เมื่อวิทยาศาสตร์กลายเป็นเครื่องมือทรมาน ท่านผู้ชมครับ การทดลองของหน่วย 731 มีความหลากหลาย และแต่ละอย่างล้วนแสดงถึงความไร้มนุษยธรรมอย่างที่สุด ลองนึกดูว่าความกลัวและความเจ็บปวดที่เหยื่อต้องเผชิญนั้นจะมากมายขนาดใด 1. การทดลองอาวุธชีวภาพ โรคระบาดในร่างมนุษย์ นี่คือหัวใจหลักของการวิจัยของหน่วย 731 พวกเขาตั้งใจฉีดเชื้อโรคอันตรายต่างๆ เข้าไปในร่างกายของนักโทษ เช่น กาฬโรค อหวิราชโรค ไข้ไทฟอยด์ แอนแทรกซ์ วัณโรค และโรคอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วน เพื่อศึกษาว่าเชื้อโรคเหล่านี้ส่งผลต่อร่างกายมนุษย์อย่างไร แพร่กระจายได้เร็วแค่ไหน และจะหาวิธีทำให้มันมีประสิทธิภาพในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มากที่สุดได้อย่างไร การแพร่กระจายเชื้อโรค มีการทดลองนำเชื้อโรคไปปนเปื้อนในแหล่งน้ำ อาหาร เช่นแตงโม แคนตาลูป หรือขนมปัง จากนั้นนำไปแจกจ่ายให้นักโทษกิน หรือแม้แต่การพ่นเชื้อโรคใส่หมู่บ้านพลเรือนต่างๆ เช่นในเมืองหนิงโป และฉางเถอ โดยการปล่อยหมัดที่ติดเชื้อกาฬโรคจากเครื่องบินเพื่อทดสอบการแพร่ระบาดในวงกว้าง และดูว่าเชื้อโรคจะส่งผลต่อประชากรในพื้นที่อย่างไร ความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่คนตาย แต่เป็นการสร้างความหวาดกลัวและทำลายโครงสร้างสังคมทั้งหมด การผ่าตัดโดยไม่ใช้ยาชา Vivisection หนึ่งในการทดลองที่โหดร้ายที่สุดคือการผ่าตัดอวัยวะภายในของนักโทษ ในขณะที่พวกเขายังมีชีวิตและรู้สึกตัว โดยไม่มีการใช้ยาชาใด ๆ ทั้งสิ้น แพทย์ของหน่วย 731 ต้องการสังเกตการทำงานของอวัยวะ และการแพร่กระจายของโรคแบบเรียลไทม์ โดยไม่มีผลกระทบจากยาชาซึ่งจะบิดเบือนข้อมูล สิ่งนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความไร้มนุษยธรรมอย่างที่สุด เพราะผู้ถูกทดลองต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสจนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย การทดสอบขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ ความทรมานที่ไร้ขีดจำกัด หน่วย 731 ยังได้ทำการทดลองเพื่อศึกษาขีดจำกัดความทนทานของร่างกายมนุษย์ ภายใต้สภาวะสุดเคร่งต่างๆ ด้วยความเชื่อว่า การเข้าใจขีดจำกัดเหล่านี้จะช่วยในการพัฒนาอาวุธหรือกลยุทธ์ทางการทหาร การทดสอบภาวะเนื้อตายจากความเย็นจัด Frostbite Testing นักโทษจะถูกนำไปแช่แข็งในอุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งมากๆ บางครั้งก็ถูกบังคับให้เปลือยกายและนำแขนขาไปแช่ในน้ำแข็ง หรือทิ้งไว้กลางอวกาศในฤดูหนาวของแมนจูเรีย ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า-20 องศาเซลเซียส จนกระทั่งแขนขาแข็งเป็นโรแข็ง และเนื้อตาย พิสูจน์ได้จากการที่เมื่อใช้ไม้เคาะแล้วมีเสียงเหมือนไม้กระดานแข็งๆ จากนั้นนักวิจัยจะทดลองวิธีการละลายน้ำแข็งแบบต่างๆ เช่นการแช่ในน้ำร้อนจัด น้ำเย็น การใช้ไฟเผา หรือการนวดอย่างรุนแรง เพื่อศึกษาว่าวิธีใดจะรักษาภาวะเนื้อตายจากความเย็นจัดได้ดีที่สุด แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือการสังเกตการเน่าเปื่อยของเนื้อเยื่อและการพัฒนาของภาวะเนื้อตายเน่าต่อไป การจำกัดอาหารและน้ำ starvation and dehydration นักโทษจะถูกกักขังและอดอาหารและน้ำเป็นเวลาหลายวันหรือเป็นสัปดาห์ เพื่อดูว่ามนุษย์จะอยู่รอดได้นานแค่ไหนภายใต้สภาวะขาดแคลนเช่นนั้น มีการบันทึกการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักตัว ภาวะขาดสารอาหาร และการทำงานของอวัยวะต่างๆ จนกระทั่งเสียชีวิต การทดลองในห้องความดันต่ำ Hypobaric Pressure Chamber นักโทษจะถูกนำเข้าไปในห้องที่จำลองสภาพความกดอากาศที่ต่ำมากๆ คล้ายกับอยู่ในที่สูงเหนือระดับน้ำทะเลมากๆ หรืออยู่ในสภาวะสุญญากาศครับ การทดลองนี้มีขึ้นเพื่อศึกษาผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงความดันอากาศอย่างรวดเร็วต่อร่างกายมนุษย์ โดยบันทึกการเกิดอาการของโรคความดันลด หรือ decompression sickness รวมถึงการที่อวัยวะภายในเช่นปอดหรือดวงตาจะระเบิดออกมาเนื่องจากความดันที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง การทดลองเกี่ยวกับการสูญเสียเลือด เพื่อหาขีดจำกัดของการสูญเสียเลือดที่มนุษย์จะสามารถทนได้ก่อนเสียชีวิต การฉีดอากาศเข้าในหลอดเลือดดำเพื่อดูว่าร่างกายมนุษย์จะทนต่อภาวะอุดตันของหลอดเลือดได้อย่างไร
นอกจากการทดลองชีวภาพแล้ว หน่วย 731 ยังได้ทำการทดลองที่เกี่ยวข้องกับอาวุธเคมี และการทดลองที่น่าสยดสยองอื่น ๆ การทดสอบอาวุธและระเบิด นักโทษถูกใช้เป็นเป้าหมายในการทดสอบระเบิด กระสุน และอาวุธอื่น ๆ รวมถึงระเบิดมือที่ออกแบบมาเพื่อกระจายเชื้อโรค เพื่อศึกษาบาดแผลและความเสียหายที่เกิดขึ้นจากอาวุธเหล่านั้น การทดสอบแก๊สพิษ นักโทษถูกนำไปใส่ในห้องแก๊สเพื่อทดสอบแก๊สพิษชนิดต่างๆ เช่น แก๊สซัลเฟอร์มัสตาร์ด ซึ่งเป็นแก๊สทำลายผิวหนัง และแก๊สฟอสฟีน ซึ่งเป็นแก๊สทำลายระบบทางเดินหายใจ เพื่อดูผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์ และหาสารที่สามารถต้านพิษได้ การทดลองเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือ STDs หนึ่งในการทดลองที่โหดร้ายและละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างรุนแรงที่สุด คือการที่นักโทษชายที่ติดเชื้อซิฟิลิส จะถูกบังคับให้ข่มขืนนักโทษหญิงและชายคนอื่นๆ เพื่อศึกษาการแพร่กระจายของโรคอย่างละเอียด และมีการทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์โดยไม่สมัครใจ เพื่อศึกษาผลกระทบของซิฟิลิสต่อแม่และทารกในครรภ์ การทดลองนี้ไม่เพียงสร้างความเจ็บปวดทางกาย แต่ยังทำลายจิตวิญญาณของเหยื่ออย่างสิ้นเชิง การฉายรังสีเอ็กซเรย์ มีการทดลองฉายรังสีเอ็กซเรย์ในปริมาณมากเป็นเวลานาน เพื่อศึกษาผลกระทบต่อการได้รับรังสีต่อร่างกาย ซึ่งส่งผลให้เกิดการเป็นหมันและเสียชีวิตในที่สุด รวมถึงการศึกษาผลกระทบต่อเซลล์และอวัยวะภายใน การผ่าตัดอวัยวะภายในหรือตัดแต่งอวัยวะ นักวิจัยบางคนทำการทดลองที่ไร้เหตุผล เช่นการถอดอวัยวะออกแล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ การเปลี่ยนถ่ายเลือดระหว่างมนุษย์กับสัตว์ หรือแม้แต่การปลูกถ่ายอวัยวะระหว่างนักโทษ เพื่อสังเกตผลที่เกิดขึ้น ซึ่งมักจบลงด้วยความตายอันแสนทรมาน การปกปิดและการลอยนวลของผู้กระทำความผิด เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2ใกล้จะสิ้นสุดลง และกองทัพโซเวียตกำลังรุกคืบเข้ามาในแมนจูเรีย กองทัพญี่ปุ่นก็เริ่มทำการลบหลักฐานอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาทำลายอาคารเอกสารทั้งหมด และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ การสังหารมารุตะที่เหลืออยู่ทั้งหมด เพื่อไม่ให้มีพยานหลงเหลืออยู่ นักโทษที่ยังมีชีวิตอยู่จำนวนหลายร้อยคน ถูกฆ่าตายอย่างทารุณ ไม่ว่าจะด้วยการฉีดสารพิษ การยิง หรือการเผาทั้งเป็น ราวกับว่าพวกเขาไม่เคยมีชีวิตอยู่มาก่อน แต่สิ่งที่น่าตะลึงยิ่งกว่าความโหดร้ายของการทดลองคือ การสมรู้ร่วมคิดเพื่อปกปิดอาชญากรรมเหล่านี้หลังสงครามสิ้นสุดลง หลังจากญี่ปุ่นยอมแพ้ สหรัฐอเมริกาได้ทำข้อตกลงลับๆกับพลตรีชิโรอิชิอิและสมาชิกอื่นๆของหน่วย 731 โดยเสนอภูมิคุ้มกันจากการดำเนินคดีอาชญากรสงครามให้กับพวกเขา แลกกับการส่งมอบข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการวิจัยอาวุธชีวภาพ ที่ได้จากการทดลองกับมนุษย์ ซึ่งถือเป็นข้อมูลที่มีค่ามหาศาลในช่วงเริ่มต้นของสงครามเย็น สหรัฐต้องการข้อมูลเหล่านี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เทคโนโลยีชีวภาพ ตกไปอยู่ในมือของสหภาพโซเวียต และเพื่อใช้ในการพัฒนาอาวุธชีวภาพของตนเอง ผลจากการตัดสินใจนี้ ผู้นำและนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ของหน่วย 731 จึงไม่ต้องรับผิดชอบต่ออาชญากรรมที่พวกเขาได้ก่อต่อมนุษยชาติ มีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ถูกสหภาพโซเวียตจับกุม และนำไปขึ้นศาลในคดีอาชญากรสงครามที่เมืองฮาบารอฟส์ในปี 1949 แต่ก็ไม่ใช่ผู้บังคับการ หรือผู้ที่กระทำความผิดร้ายแรงที่สุด บทเรียนที่ต้องจดจำ มรดกและผลกระทบ เรื่องราวของหน่วย 731 ถูกเก็บเป็นความลับมานานหลายทศวรรษ รัฐบาลญี่ปุ่นเองก็ปฏิเสธที่จะยอมรับอย่างเป็นทางการ แม้จะมีหลักฐานมากมายปรากฏขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ด้วยความพยายามของกลุ่มนักประวัติศาสตร์ ผู้รอดชีวิต และผู้สนับสนุนสิทธิมนุษยชน เรื่องราวเหล่านี้จึงค่อยๆ ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะทำให้โลกได้ตระหนักถึงความโหดร้ายที่เคยเกิดขึ้น หน่วย 731 เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการละเมิดจริยธรรมทางการแพทย์ และสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงที่สุด มันเป็นเครื่องเตือนใจว่า เมื่อใดที่วิทยาศาสตร์ปราศจากซึ่งศีลธรรม เมื่อใดที่มนุษย์ถูกลดทอนให้เป็นเพียงวัตถุ ความโหดร้ายไร้ขีดจำกัดก็จะตามมา มันแสดงให้เห็นถึงอันตรายของการใช้ความรู้เพื่อทำลายล้าง และอันตรายของอำนาจที่ปราศจากการตรวจสอบ การจดจำเรื่องราวของหน่วย 731 ไม่ใช่เพื่อปลุกปั่นความเกลียดชัง แต่เพื่อเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต เพื่อให้มั่นใจว่าโศกนาฏกรรมเช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก เพื่อให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตทุกชีวิต ไม่ว่าจะพวกเขาเป็นใครมาจากไหน และเพื่อเตือนใจว่าสิทธิมนุษยชน และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นั้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถประนีประนอมได้ และควรได้รับการปกป้องอย่างถึงที่สุดเสมอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเรื่องราวอันน่าหดหู่นี้ ผมมองว่าเรื่องราวของหน่วย 731 จะเป็นบทเรียนสำคัญให้กับเราทุกคน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสันติภาพ มนุษยธรรม และความรับผิดชอบในทุกสิ่งที่เรากระทำ สุดท้ายนี้ก่อนจากกัน หากวิดีโอนี้เป็นประโยชน์หรือทำให้คุณได้คิดอะไรบางอย่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้เรื่องราวนี้ไปถึงผู้คนให้มากที่สุด และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องโม้มั๊ยเนี่ย พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกบทเรียนสำคัญ จากประวัติศาสตร์ และเรื่องราวความรู้ที่น่าสนใจจากเราในครั้งต่อไป และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ